อได้
ขอเลขเลยพี่ เลขออกไหม หนึ่งห้า
โอ้ย
โอ้ย
จริง
ไงบ้างเหรอที่บ้านก็อยู่ๆก็มีร่างทรง
มีนั่งลง
มีร่างทรงมาทักว่าอ่าที่บ้านอ่ะไปปลูกทับ ต้นตะเคียน
อุ้ย
ใช่
แล้วเราคิดว่ามันมีจริงไหมล่ะ
เขาเขาถามว่าเคยเห็นอะไรไหมแต่ตัวเราอ่ะคือเรายังไม่เคยเข้าไปอยู่ วันที่เราขึ้นเสาเอกเสาโทอ่ะเราไม่ได้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางซึ่งเราก็เลยบอกไปว่าเราเราได้ไหว้แล้วเขาก็ถามว่าไหว้แบบไหน
อ๋อ
เราก็เลยบอกว่าก็ไหว้ไหว้เจ้าไหว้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 ตอนที่ขึ้นเสาเอกเสาโทคนจัดคนจัดชุดนั้นอ่ะเขาบอกว่าไหว้รวมกันเขาก็เลยบอกว่านั่นอ่ะมันผิดมันต้องไหว้แยกมาต่างหากเพราะว่าเขาเป็น
อ๋อ อ๋อ
เจ้าที่เจ้าทางเขาไม่ได้เป็นไม่ได้คืออันนั้นที่เราไหว้คือเสาเอกเสาโท
อ๋อ
ใส่มันก็ต้องแยกแยะ
นั้นคือทำถูกแล้วแต่ต้องแยกกันออกมาซึ่ง
อ๋อต้องมีศาลของอันนี้อีกทีหนึ่งเจ้าที่
ใช่ซึ่งซึ่งเราไม่ได้ทำเราไม่รู้
อ๋อใช่ใช่
ใช่แล้วอยู่ๆเขาก็ทักแล้วเขาก็เลยบอกว่าบ้านอ่ะ ซึ่งเขาก็ไม่เคยรู้จักเรามาก่อนเขาก็ทักว่าบ้านอ่ะไม่เสร็จสักทีก็เป็นเพราะว่าเราไม่ได้ไหว้เขา
เออ อ๋อ อ๋อไม่เราก็เราก็ไม่รู้ใช่ไหมล่ะว่ามีแบบนี้อยู่
ก็คือ ใช่ด้วยความที่เราไม่รู้
ใช่
ว่าว่าว่าต้องไหว้แบบนี้นะอ่าไม่มีใครแนะนำเรา
อ๋อ ใช่
เราก็คิดว่าเราทำถูกทั้งหมดแล้วแต่เขาบอกว่าไอ้ที่ทำไม่ได้ผิดแต่ยังทำไม่ครบให้ให้หนูไปจุดธูปสิบหกดอกหนูก็เจ็บออดออดแอดเพราะว่าเนี่ยแต่ไม่ได้เจ็บถึงตายหรอกเขาก็
อืม เออ
เหมือนเขาทำให้รู้ว่าเขามีอยู่จริง
อ่า
ภายในปีเนี้ย
อ่า
จะจะเสร็จไหมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วของไหว้ของ
ให้หนูบอกไปว่าถ้าบ้านเสร็จภายในปีนี้
อ๋อบอกไปก่อน
จะสร้างเรือนจะสร้างเรือนให้
ให้แม่ตะเคียนอ๋อ
ให้แม่ที่ข้างหลังเนี้ยแหละ
อ่า
อ่า
มันมีบางอย่างที่มันไม่เสร็จมันหลายอย่างใช่
จะเสร็จก็ไม่เสร็จจะเออใช่
บ้านเกือบตายนะอ่ะ
เออ
เพราะว่าช่างทำไฟไฟดูดจะตายเอา
ใช่
เหมือนกับ
แต่ไม่มีใครไปอยู่ไง
ต่อไม่ดี
ใช่
ทีทีนี้พี่เอสไปพอดีก็เลยได้เช็ค
เออ
ก็เลยไปจัดการ
เออ
ใช่
น้ำหมดทางด้วยอ่ะ
การใช่
อืมเหตุการณ์เยอะแยะ
ทั้งๆที่แบบว่าเจ้าของบ้านยังไม่ได้อยู่เลยนะ
ใช่ทั้งทางที่ยังไม่มีใครไปอยู่ใช่
เออ ใช่
ใช่
แต่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะทุกคน
ใช่ใช่
เออก็เดี๋ยวดูกันว่าถ้าคุณเขาไปทำพิธีแบบว่าจุดธูปสิบหกดอกบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเอ้ยบอกกล่าวเจ้าแม่แม่ตะเคียนแล้ว
แม่ตะเคียนแล้ว
ถ้าสำเร็จจะสร้างศาลให้จะสร้างบ้านให้เนาะเดี๋ยวเราจะพาพี่ใหม่ไปสัมผัสอีกทีด้วยไปไปดูกันไปวันนี้เลยใช่ไหม
เราก็แค่เข้าไป แบบนี้เลยครับ
ไปวันนี้เลย คนนะทุกคนมันเป็นแนวแนวก็คล้ายๆแนวกระจกแต่มันเหมือนมีคนยืนทับซ้อนอยู่อะ เป็นเงาดำๆอะทุกคนดูดิ เห็นไหมมุมเนี้ยมุมเนี้ย มันเหมือนร่างคนยืนอยู่เนาะ
พี่ใหม่ก้าวเข้าบ้านแล้วรู้สึกยังไง
อืมเลขตรงกับที่พวกเรานี่เลยทุกคน
แต่พี่ก๊อฟเข้าไปไม่มีไฟอะไรใช่ปะ
เนี่ยดูดิเรามองก็ยังมืดแต่มันมีเหมือนเรามีไฟ
ใช่ไหม
หรือว่าส่องขึ้นอ่ะ ส่องไฟหาเราอ่ะ
พี่ใหม่เราก้าวเข้ามาในรั้วบ้าน
ครับ
ไป ขึ้นไปก่อน อ่ะทุกคน วันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่เราได้พูดกันไว้เมื่อตอนเมื่อสักครู่เนาะ เขาบอกว่าที่บ้านหลังเนี้ยมี น่าจะปลูกทับหรือว่าบริเวณนี้อาจจะมีแม่ตะเคียนอยู่ด้วยเนาะ เพราะว่าทางน้องกุลเนี่ยถูกเขาไม่ใช่หมอดูใช่ไหม
ตรงล่างโต๊ะ
ร่างทรง ทักทาย
เจ้าของบ้านค่ะ
อ่ะ
ร่างทรงทักมา
ร่างทรงก็ทักมาว่าน่าจะ น่าจะปลูกทับ
มีแม่ตะเคียนอยู่มีแม่ตะเคียนอยู่ใต้นี้
อืม อ่ะ เราก็พูดเลยแล้วกันถ้า ถ้ามี อยู่จริงๆในบริเวณไหนก็ช่างขอให้เราได้เห็น ให้เราเห็น
ได้สัมผัส
ได้สัมผัสหรือได้เห็นอ่าเขาเรียกอะไรนะขอนแม่ตะเคียนเองอ่ะ
ให้ขึ้นมาแล้ว
ขอให้เราเห็นอยู่ตรงไหนก็ช่าง
ครับคุณบอกว่าได้กลิ่น
หนูได้กลิ่นธูปอ่ะ
ได้กลิ่นได้กลิ่นหอม
อืมแต่อันนี้อาจจะเป็นดอกไม้แต่ว่าตั้งแต่มาถึง
อ่ะปกติคุณ
เมื่อกี้หนูไม่ได้กลิ่น
ไม่ได้กลิ่นอะไรเลยนะเราเราไม่ได้กลิ่นอะไรเลยนะ
ใช่แต่ว่า
ข้างข้างนี้มันก็ไม่ได้
ทางร่างทรง
อ่า
ได้บอกกุลมาว่า อยู่ตรงไหนอ่ะไปดูกัน
หาหาที่ปักธูปให้
มีด้านหลังมีนะครับ มีแล้ว
เอาไปอ่ะ
ใช่
เนี่ยครับก็คือเป็นปีแล้วก็ไม่เสร็จแล้วที เนาะ
สองปีแล้วมั้ย
พอเสร็จแล้วก็ มีอะไรนะที่ที่นู่นไหนมั้ย ว่าไอ้
ก็คือทางขึ้นก็แตกแล้ว
แต่แต่แต่
นี่ดินก็เริ่มทรุดแล้วด้วยเนาะ
ใช่ไม่เกี่ยวแต่ว่าเราไม่ไม่เกี่ยว
อืม นี่ทุกคนคือร่างทรงเขาบอกว่าทำยังไงก็ไม่เสร็จสักทีเขาบอกงี้เห็นไหมบ้านเริ่มแตกอย่างนี้นะทุกคนนี่ แล้วมันก็ทรุดด้วยแล้วเขาบอกว่าร่างองค์แม่ตะเคียนนะอยู่ด้านหลังนะทุกคน ไปดูกัน นี่ตอนนี้มันเริ่มแตกร้าวแล้วนะ
แค่ข้างนอก
อันนี้ไม่ใช่องค์ไม่ใช่ตอนแผ่นดินไหวใช่ไหม เนี่ย
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ใช่ไหม
เนี่ยยังไง
ไม่ใช่อันนี้มันร้าวตั้งแต่
ตั้งแต่ถมมาใช่ไหม
ตั้งแต่ ใช่พอนั่นมันก็ทรุดเนี่ยมันทรุดหมดเห็นปะรอบบ้านพอเขาบอกให้มาวันนั้นหนูก็มา
อยู่เขาจะอยู่บริเวณไหน
เนี่ยเขาบอกว่าอยู่ด้านหลังนี่แหละ
อยู่บริเวณนี้หรอ
ใช่เขาไม่ได้บอกว่าตรงไหนเขาบอกว่าอยู่ด้านหลัง
แต่คือเราอยู่ด้านหลัง
แต่หนูก็คิดว่าแถวนี้ อันนี้หนูไม่ได้ลงเสาเข็มรอบบ้านหนูไม่ได้ลง้เสาเข็มอันนี้คือเขาทำไว้เฉยๆใช่
โอ ไม่วางไม่ได้วางคานด้วยใช่ไหม มันถึงได้ทรุดลงแบบนี้
ใช่อันนี้ไม่มี
โอ
แต่ในบ้านนะวางคานแต่ว่าตรงนี้ไม่ได้
้
นี่เสาเข็มแรกคือนี่ที่เสาเลยที่คือเสาเลย
ใช่ใช่ อันนี้ไม่ได้วางลึก
ก็ไม่
ลึกมากเลยเหรอ
เราก็
แต่
ลึกมากซึ่งเราไม่สามารถเห็น
ไม่รู้
แต่ผมว่าคงไม่ลึกมากหรอกแต่เพียงแต่ว่าเราตอกไปไม่เจอเขาเฉยๆ
ใช่
เนาะ
ไม่โดนไม่โดนเขาเขาแค่บอกว่าอยู่ด้านหลัง
ไม่โดน
แล้วก็ไอ้องค์ร่างทรงเขาก็ไม่ได้ให้เราเสียเงินอะไรเขาก็ให้เรามาไหว้
ใช่ แต่เขาก็ไม่ได้ระบุว่าอยู่ตรงไหนด้วย
ใช่
ใช่
เขาไม่ได้
ก็บอกเขาบอกอยู่กลางแจ้ง
มา
แต่นั่นได้ปักธูปได้
ใช่
คือตอนนี้เรายังไม่มีสัญญาณจากแม่ตะเคียนนะเดี๋ยวให้มีการบอกกล่าวก่อนแล้วกันเนาะ ก็คือเราอยากให้ให้ให้เขาเจ้าของบ้านเขาบอกกล่าวไปก่อน
เขาปวดนะ
คุณน้ำใหม่ก็ว่าน่าจะอยู่ระหว่างนี้
ต้องหมายสัมผัสได้ คนเดียวจุดแล้ววางนี้อยู่บนชายคาบ้านแล้วก็เอา
มันจะลมมันจะตีหล่นลงมาแล้ว
ไม่เป็นไรไม่ใช่ ขวดเขาใส่เขาใส่ทรายไว้
ใส่พวงมาลัยเหรอ
อ๋อ
ใส่ทรายไว้แล้วก็พวงลายใส่ใส่นี่
อ่าใช่
แล้วก็เอาเอาธูปอะที่ผมดอกปักนี่
ใช่
เอาคิดว่าน้าใหม่
จะได้ไม่หล่นด้วย
เห็นมีเซนส์ตรงไหนบ้างครับมีความรู้สึก
น่าจะอยู่ระหว่างนี้นะ
ความรู้สึกก่อนนะ
ใช่ใช่ น่าจะอยู่ระหว่างนี้นะคุณ
หกดอก
อ่ะมา
หกดอก
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา มันต้องมันต้องมีอะไรสัญญาณอะไรบอกเราสักหน่อยสิมันต้องมีทุกคน
เครื่องเครื่องเครื่องคุณไงเครื่องที่เห็น เอ่อ เห็นนั่นน่ะเห็นเส้นๆน่ะได้ไหม
อยู่ อยู่ที่รถอะ
อ๋อ
แต่น้องใหม่ว่าน่าจะอยู่ระหว่างนี้
รอก่อนนะอ่ะรอรอรอ
เอาว่าเครื่องที่วัดไอ้
เครื่องถามผี
วัดวิญญาณอ่ะเครื่องวัดวิญญาณอ่ะ
อ๋อ
เออที่เห็นร่องรอยอะไรอ่ะ
อันนี้เป็น อันนี้จะเป็นเครื่อง เครื่องแบบว่า
ดีนะเขาบอกสิบหกก็สามสิบหกรอบ
ถ้าตรงไหนมี มีพลังงานอะทุกคนมันจะขึ้นไฟ
เหรอ เรียน
เยอะๆนะครับ อันนี้มันจะเป็นเครื่องพลังงานถ้าตรงไหนมีแบบพลังงานอะมันจะขึ้นหลายๆขีด
เหรอแล้วเราจะวาง
อ่ะพี่ลองแบบเดินเดินเดินไปลองชี้ไปเรื่อยๆมันจะมีไฟขึ้นหลายๆขีดถ้ามันขึ้นแสดงว่ามันมี แสดงว่ามันมีพลังงาน ชี้ไปเรื่อยๆครับ ถ้ามันไม่มีมันก็จะไม่ขึ้นนะ มันชี้ตามตามพื้นเลยครับตามพื้นนี่นะ ใช่เพราะเขาอยู่ต่ำ
ทีเรื่อยๆครับเพราะเขาบอกว่าอยู่ใต้ดินไง
ถ้าไม่มีก็แสดงว่าไม่ น่าจะแบบพลังงานไม่มี
เขาบอกลึกมากนะ
อยู่ลึกมากเหรอ
เขาบอกว่าลึกอะ
เขาบอกเขาอยู่ลึกมาก ที่หมายทำเนี่ยที่หมายสองจะได้ไปเลย
เราแล้วก็ส่องขันใช่ปะ
ใช่ตามตามใช่ใช่ใช่ คือว่า
ถ้ามันขึ้นสองขีดเงี้ยขีดสองขีดอะแสดงเริ่มเริ่มมีพลังงานอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ขึ้นเลยเหรอ
ไม่ขึ้นเลย แต่เมื่อกี้ผมนั่งอยู่ตรงเนี้ยมันขึ้นนะ
ตรงไหน
นี่
ตรงระหว่างนู้นเหรอ
ลอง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 
อยู่ตรงนี้
ก็ต้องดูดูว่า
ลองดูที่จะย้ายจะย้ายไปไว้ตรงนี้
เมื่อกี้อยู่ตรงตรงเนี้ยเปิดตรงเนี้ยมันมีพลังงานอยู่ตรงเนี้ย มันขึ้นหลายๆขีดใช่
นี่เหรอ
มันกระพริบอุ้ย
บอกเนาะว่าอยู่ตรงไหนเนาะ
ใช่ ใช่
คุณจำ
ต้องนั่งกับพื้นเลยใช่ไหม
ยืนก็ได้หรือนั่งก็ได้นั่งคุกเข่าตรงนี้ก็ได้คุณจำได้ไหมว่าเขาจะให้พูดอะไรบ้าง
อืม
จำได้
อ่าขอให้ช่วยเหลืออะไรก็บอกบอกกับเขา
บอกเลย
เขาบอกว่า
ให้บอกชื่อบอกว่าวิธีการได้มา
นั่งลงไปเลยได้ปะ
หน้าคุกเข่าเลยคุกเข่า
หนูนั่งคุกเข่าไม่ไหว
เออก็นี่ไงเก้าอี้ไง
นั่งพับเพียบไปได้
เก้าอี้นั่งไม่ไหวไอ้เก้าอี้นั่งไม่ได้เก้าอี้ก็ได้นะเก้าอี้อ่ะ
เหรอ อ่า
อ๋อคุณนั่งไม่ลงเหรอ
ใช่
ใช่ใช่ เดี๋ยวให้น้องบอกกล่าว
ปวดเข่าใช่ไหม
ใช่
บอกกล่าวใช่บอกกล่าวเลย
เดี๋ยวให้เขาพูด
ให้น้องบอกกล่าวบอกกล่าวใช่บอกกล่าวเลยอ่ะ
บอกกล่าวเจ้าแม่ตรงนี้นะทุก
มีนี่ไงนี่ไงสัญญาณ มีนี่ไงนี่ไงสัญญาณ
มีป่ะ
มีหาไปดูดิเนี่ยนั่นนั่น
อ่าอ่าอ่า
หึ
นั่นมีแล้วมีแล้ว
ก็ใช่เดี๋ยวก็ต้องอยู่ระหว่างนี้ เพราะมันระหว่าง
ไม่อยู่แถวนี้เหรอ
อืม ในระหว่างที่คุณกำลัง
เนี่ยเห็นปะ
บอกกล่าวนะครับอธิษฐานจิตนะครับ
ก็ตอนแรกเขาบอกว่าอยู่ระหว่างนี้
ไฟเครื่องที่มูก็ ก็พลิกอยู่นั่นนั่นนะ
เฮ้ยดูดิ
อืม
เฮ้ย
นะสามอันน่ะ
แรงด้วยอ่ะ
สามอันน่ะ
อยู่ตรงนี้เหรอ
อยู่ตรงนั้นเดี๋ยวขยับเดี๋ยวขยับไปตรงนู้น
ใช่ สามอันน่ะ
หุยตรงนี้แรงมากอะ
อยู่ตรงนั้นเดี๋ยวขยับเดี๋ยวขยับไปตรงนู้น
นั่นแหละเพราะว่าตอนที่หนูเข้ามาที่หนูบอกคุณว่าอยู่ข้างนี้
ทุกคน พลังงานแรงมาก แสดงว่าอยู่ตรงนี้นะทุกคนผมว่านะ อ่ะ อันนี้วางไว้เฉยๆเลยนะ
คุณรู้แล้วอยู่ตรงนู้น พอคุณ พอคุณ
เออพอโลดพูดปุ๊บอ่ะ
พอลุกขึ้นเออแล้วอย่างเงี้ย
แต่เนี้ยพอนั้นเราขนเราลุกตอนแรกมันจะไม่มีเห็นป่ะ
อุ้ยดูดิ <laughs> เออ
มันตอนที่ที่เข้ามานะเขาเราก็จะ
อ๋อมันเหมือนสื่อเนาะ
เราคนอยู่
รู้เพราะน้ำใหม่ไม่เคย
อืม
ตอนที่หนูท่องกับเมื่อกี้ทุกคนเห็นกันหมดเลยไฟขึ้นแวบๆเลย
ขนลุกไม่เคย เต็มหลอดเลย
พอหนูลุกขึ้นมาปุ๊บ
เออไฟหายเลย
ไฟอยู่เลยไฟหายเลย
เมื่อกี้ต้องลองลองดูกล้องพีเอสอ่ะ
เหรอใช่น้ำใหม่ถึงจะบอกว่าเอ๊ะเหมือนที่หนูชี้ให้
ต้องมีเออ เออ
แต่เขาบอกว่าพลังงานดีที่เนี่ย
คุณเลย
ใช่แต่เขาพลังงานดีด้วย
อืม
ใช่เป็นพลังงานดีเป็นเป็นสวยงามเลยพูดอย่างเงี้
อืม
อืม
ย หนูก็ไม่รู้นะว่าตรงไหนมีเนาะ
ไม่เป็นไรเขาก็อาจจะ
มานี่มาแล้ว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 
อืม
เริ่มมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เพราะว่าเขาอาจจะยาวอ่ะ
โอ้ยหมาก็เห่าด้วย
เฮ้ยมาจริง
มาจริงมาจริง หนูจุดธูปหนูก็หนู
แปลกมากทุกคนเมื่อกี้นี้มันขึ้นแรงมากเลยนะทุกคนพลังงานมันขึ้นเต็มนี่เลยนะแต่ผมมาถ่ายไม่ติดแต่พี่เอน่าจะถ่ายได้อยู่มั้ง
มันมันได้แล้ว ไม่ติดไม่ติดอยู่ที่คุณ อยากให้คุณ
อ๋อ
อยากให้คุณจุดธูปเนาะอันนี้คุณตอนตอนจุดธูปอ่ะ
ใช่
เออตอนคุณจุดธูปทุกคนมันขึ้นวิ่งห้าขีด
จุดธูปผู้มงคลเนี่ยเดี๋ยว
ห้าอันเลยเนี่ยเมื่อกี้
คุณอธิษฐานถึงเขาด้วยนะอ่าอธิษฐานถึงถึงแม่ตะเคียนด้วยต้องจุดจุดในบ้านจุดในบ้านเดี๋ยวก็เดี๋ยวมาวางตรงนี้
ใช่คุณจุดก็ได้หรือหนูจุดในบ้านแล้วมาปักเพราะคุณเป็นเจ้าของบ้านเนาะ
ใช่ใช่
ให้เขาจุด
มาเริ่มมาแล้วเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทุกคนอธิษฐานนะ
อืม
จะเริ่มมามาแล้วเห็นไหม
อ่าน่ะมาเลย
มาแล้วมาแล้ว
อืม เฮ้ยจริงนะ
มีจริงจริงอ่ะ
โอ้เฮ้ย
คุณอธิษฐานเลยพูดถึงเขาเลยอ่า
อาสาธุ
คุณคุณมานั่งไม่ได้
นั่นไงนั่นไงกระพริบแล้วขอให้มีโชคมีลาภ
เฮ้ยกระพริบแล้วจริง
อ่ากระพริบเห็นป่ะ
ใช่เมื่อกี้กระพริบ
ๆกระพริบแล้วจริงๆ
มีใครมีใครอยู่ในบ้านอ่ะ
กระพริบ
พี่ก๊อฟมี
ไม่มี
ก็อยู่นอก
ก๊อปปะ
ที่กระพริบข้างนอก
เฮ้ยแต่เมื่อกี้มีเสียงนะ
มีมีนะเขาได้ยิน
ใช่ไหม
จะบอกว่าพี่ก๊อฟทำอะไร
เออมีเสียงอยู่
เนี่ยกระพริบใหญ่เลย
กระพริบแล้วกระพริบเลย
กระพริบ ขอนะ
ก็เมื่อกี้คุณบอกว่าให้ให้สื่อสารไง
พี่สาวอืมสื่อสารให้พี่พี่เขา
อ่ะ พี่สาวขอเลขนะครับไปฝาก เอฟ ซี อุ้ย
โอ้ย
ครับรู้ล้มล้มล้ม
ล้มล้ม
ตั้งตั้ง
ตั้งเลย
เฮ้ยหายไปเนี่ย
มีเสียงคน
ก็อยู่ข้างนอก
แต่มีคนทำอะไรอยู่ในบ้านลากของนะ
ใช่เมื่อกี้เหมือนกดอะไรทักอย่างเลย เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้ในบ้านเขามีเสียงนะทุกคน
นั่นน่ะเขารับรู้แล้วหนู
โอเคคุณหรอก
ขึ้นอะ
เขาเต้น
นะ เสียงลมเหรอ
ป๊าป๊าอยู่ที่ไหน
ในบ้านปะ
หน้าบ้าน
หน้าบ้านนี้หรือด้านบ้านนอก
อยู่ข้างนอกใช่ไหม
นอกรั้วเหรอ
ทำไมในบ้านมีเสียงดังมากเลย
เฮ้ย
จริง
จริง
นี่ก็ดังเห็นปะ
มีคนทำอะไรไม่รู้ในบ้านป๊าป๊ามาดูให้หน่อย
อืม
เสียงเหมือนทำอะไรโคมคามโคมคามอยู่ในบ้านเลย
ก็เราบอกเขาเองก็เราบอกเขาเองว่าให้เราเองอย่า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 ไปตื่นเต้นก็ดู
ให้เขาแสดงให้เราเห็น
ที่เราพูดอะเขาก็พริบตลอด
เมื่อกี้ เมื่อกี้คุณบอกว่า
ในบ้านหนูไม่มีอะไร
ดังหลายรอบเลยนะ
ไม่มีอะไรที่มันมันเป็นอะไร
นี่ก็ไอ้ไอ้ก็มานี่ก็เพิ่งมานี่
คุณที่ถ้าอยู่ตรงเนี้ยตรง
เลย
ก๊อฟอยู่ตรงไหนเมื่อกี้
กับที่น้ำใหม่บอก
หน้าบ้านเลยพี่
อยู่ข้างนอกนู่นเหรอ
นะของแท้เลย
หน้าหน้าหน้าบ้านอ่ะ
ป๊าป๊าเสียงดังเลยป๊าป๊าไปดูให้หน่อย
ไปดูดิสองสามรอบแล้วอะ
ไม่เข้าไปด้วยกันไหมเดี๋ยวเข้าไปพร้อมกันไหม
เข้าไปพร้อมกันไป
เข้าไปพร้อมกันไหม
ไปถือนี่ไปด้วย
เสียงเลยเหรอ
มีนี่
ไม่ได้ดีได้ยิน
เนี่ยเดี๋ยวไปดู
เดี๋ยว
เสียง
อันนี้ก่อน
เดี๋ยวออกมาดู
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ออกมาดู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเหรอ
เดี๋ยวออกมาดูเดี๋ยวออกมาดูด้วย
อ่ะคุณถือนี่ดิถือไป เมื่อกี้มีเหมือน
อุ้ยเนี่ยกระพริบกระพริบถึงสีส้ม
อุ้ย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 
โอ้ยดูดิ
ไม่รู้ สื่อได้ทุกคนฟังพี่พี่สาว
ไปไปเราเข้าไปดู
เข้าไปเข้าไปดู
เออพี่สาว
เฮ้ยเมื่อกี้อ่ะมันไหน
ห้องน้ำเนี่ย
ใช่แล้วเราเขาอยู่ที่แหละตรงนั้นแหละ
แสดงว่าเขาอยู่ด้านหลังแหละ
นี่ไงนี่ไง
ที่น้ำใหม่บอก
นี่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 
เขาอยู่ตรงที่เราบอกนั่นแหละ
อุ้ยพี่หนูตัวสั่นเลย
เพราะว่าเขามี
แสดงว่าเขาอยู่ด้านหลังจริงๆเนี่ยแหละ
เขาอยู่ตรงที่เราบอก
ดัง แล้วมันดังสองรอบ
เขาอยู่ตรงที่น้ำใหม่บอก
พี่สาวมีชื่อไหมครับ
พูดไปดิ
พูดไป
เฮ้ยตายพูดอย่างนี้ได้เหรอ
อืมพูดไปดิ
พูดไปสิ
ไปในบ้านเหรอ
ติดกล้อง
ติดกล้องกับไฟมีไฟกับติดกล้อง
อุ้ย แสดงว่ามีคนเข้านะเนี่ย
สองตัว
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 ตัวก็ได้ครับพี่
เขาบอกให้สองตัว
พี่ขอเลขให้เราหน่อยครับพี่ เลขออกไหม หนึ่งห้า
หนึ่ง
อุ้ย
อุ้ย
เมื่อกี้มีเหมือน
อุ้ยเนี่ยกระพริบกระพริบถึงสีส้ม
อุ้ยดูดิ
โอ้โห สื่อได้ทุกคนตั้งที่